สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol เช่นเคยนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่วงของคดีที่อยากเล่าครับ ก่อนอื่นเลยพี่แฮมต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะครับพี่แฮมภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่พี่แฮมได้เจอทุกคนที่เป็นแฟนรายการที่น่ารักขนาดนี้ครับ คือหลังจากที่พี่แฮมเนี่ยลองป้ายยาสินค้าไปสองครั้งแล้วเนี่ยต้องบอกว่ามีเพื่อนๆเนี่ยไปซื้อสินค้าตามพี่แฮมเนี่ยเยอะมากๆครับ เยอะกว่าที่พี่แฮมคิด พี่แฮมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเราโชคดีเนาะ มีอยู่ครั้งหนึ่งครับ อันนี้เมาท์มอยกันก่อนก่อนที่จะไปเข้ารายการเนาะ คือพี่แฮมก็รู้สึกกังวลเล็กๆเกี่ยวกับเรื่องของ เอ ไอ เพราะว่าพี่แฮมเนี่ยเคยไปเจอ tools ของ เอ ไอ ตัวหนึ่ง แล้วพี่แฮมก็ลองใช้ต้นฉบับเป็นเสียงของตัวเองนี่แหละ เสร็จแล้วก็พิมพ์อักษรลงไปครับ เป็น text to speech เนาะ ก็คือมันจะแปลงจากข้อความของเราไปเป็นคำพูด แล้วก็ใช้เนื้อเสียงของเราเนี่ยไป generate ครับ เป็นเสียงของ เอ ไอ ต้องบอกว่าทำออกมาได้ค่อนข้างเนียนมากๆครับ พี่แฮมคิดว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีความคล้ายเลย แล้วคิดดูสิว่าในอนาคตเนี่ย เอ ไอ มันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยในวันหนึ่งเนี่ยพี่แฮมเชื่อว่า เอ ไอ อาจจะ generate เสียงของพี่แฮมได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ดังนั้นพี่แฮมสามารถที่จะใส่สคริปต์ลงไปเนาะ ให้มันเรียนรู้ว่าพี่แฮมจะพูดยังไง แล้วก็ลอกเลียนแบบพี่แฮมได้เลย ความกังวลก็คือวันหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่มีใครฟังเราหรือเปล่า สุดท้ายคนอาจจะไปฟัง เอ ไอ ทั้งหมด แต่ว่าวันนี้พี่แฮมค่อนข้างหายกังวลครับ เพราะว่าพี่แฮมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่ เอ ไอ ทำไม่ได้ มันคือความสัมพันธ์ของคนเนาะ ความสัมพันธ์ของพี่แฮมแล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่เราอยู่กันมาเนี่ย สี่ห้า ปีแล้ว ถ้าเกิดใครแบบติดตามพี่แฮมตั้งแต่ File Not Found เนี่ยเรารู้จักกันมานาน สี่ห้า ปีแล้วนะครับ ถ้าเป็นเพื่อนก็คือแบบโอ้สนิทกันพอสมควรเนาะ พี่แฮมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ เอ ไอ ไม่สามารถที่จะทำได้ เอ ไอ ไม่สามารถที่จะเข้าใจในความรู้สึกของเพื่อนๆได้แบบที่พี่แฮมรู้สึก เช่นเดียวกัน เอ ไอ ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าเพื่อนๆเนี่ยรู้สึกยังไงกับพี่แฮม ทุกวันนี้เพื่อนๆดูใน YouTube ดิมันเหลือช่องไม่กี่ช่องเองนะครับ ที่เป็น real podcast จริงๆ คำว่า real podcast ของพี่แฮมก็คือเป็นรูปแบบนิ่งๆนี่แหละ ไม่ได้มีวิดีโอเนาะ แต่ว่าลงใน YouTube แล้วคนฟังแต่เสียงจริงๆเนี่ย พี่แฮมว่าน้อยมากๆครับ ตอนนี้ช่องดังๆ หรือว่าช่องที่เป็นเล่าเกี่ยวกับ True Crime เนี่ย ทุกคนก็ adapt ตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้เห็นหน้ามีภาพประกอบหมดแล้ว ซึ่งพี่แฮมก็ทำอยู่ใน File Not Found แต่ว่าในช่อง Ham Thachaphol ช่องคดีที่อยากเล่าเนี่ย ยังคงเป็น Original Podcast ครับ ยังเป็น Podcast ที่เป็นรูปเดียว แล้วพี่แฮมขายแค่เสียงจริงๆ สุดท้ายพี่แฮมดีใจมากๆ ที่ยังมีคนฟังแต่เสียงของพี่แฮมเนี่ยนับหมื่นคนครับ ซึ่งมันเป็นตัวเลขที่ เราภูมิใจอ่ะเรารู้สึกว่าใครกันนะที่จะมาฟังแต่เสียงเราโดยที่เขาไม่ได้สนใจรูปไม่ได้สนใจเนื้อหาแล้วยังกลับมาฟังเราได้อย่างสม่ำเสมอรวมถึงพอเวลาเราแนะนำอะไรไปเนี่ยเขาแบบเชื่อใจเราอะแล้วเขาตามไปซื้อสิ่งเหล่านั้นครับอันนี้เป็นสิ่งที่พี่แฮมรู้สึกว่าซาบซึ้งใจทุกคนจริงๆและนั่นเองจะเป็นพลังนะครับในการขับเคลื่อนแล้วก็ทำให้พี่แฮมเนี่ยอยากจะทำผลงานให้ดีที่สุดทุกๆคดีที่พี่แฮมคัดสรรมาต้องบอกเลยว่ามันให้อะไรเพื่อนๆเนี่ยกลับไปอย่างแน่นอนดังนั้นแล้วรักษาความเป็นเพื่อนของพวกเรากันไว้แบบนี้นะครับพี่แฮมดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนแล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะดีใจเหมือนกันนะที่ได้เจอพี่แฮมนะครับก็เปิดกันมาแบบซึ้งๆเนาะเพราะไม่รู้จะพิมพ์ออกมายังไงรู้สึกว่าอยากจะบอกแล้วก็ขอบคุณทุกคนจากใจอีกครั้งหนึ่งไม่ได้มีวาระอะไรพิเศษเลยครับแค่รู้สึกว่าอยากจะขอบคุณเท่านั้นเองส่วนคดีในวันนี้ครับก็เรียกว่าซึ้งกันพอสมควรกลับเข้าสู่เรื่องของเราจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนางงามคนหนึ่งแล้วก็มีการแบบวกเข้าไปเกี่ยวกับประเทศไทยของเราด้วยนิดหน่อยครับแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนั้นพี่แอมก็ต้องพูดเหมือนเดิมทุกๆครั้งเลยว่าผมไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภททุกเรื่องที่นำมาเล่าอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเองเรามาถอดบทเรียนครับจากอดีตที่มันเลวร้ายไม่ให้เกิดกับเราแล้วก็คนที่เรารักน้องๆอายุต่ำกว่าสิบแปดปีตอนนี้พี่แอมก็อยากให้ฟังนะพี่แอมจะพยายามเป็นพี่ชายคนหนึ่งครับที่สอนไปเนาะแล้วก็เล่าคดีไปด้วยเผื่อที่น้องๆเนี่ยที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะครับอย่างน้อยๆน้องๆไม่ได้แบบฟังเพื่อเอาความตื่นเต้นแต่ว่าน้องๆเนี่ยเอากลับไปป้องกันตัวเองได้พี่แอมเชื่อว่านั่นแหละจะเป็นประโยชน์สูงที่สุดนะครับเอาละถ้าเกิดพร้อมกันแล้วมาฟังเรื่องราวในวันนี้กันเลยดีกว่าถ้าพูดถึงนางงามครับพี่แอมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะต้องนึกถึงประเทศนี้อย่างแน่นอนนั่นก็คือประเทศเวเนซุเอลาครับโดยวันนี้พี่แฮมจะพาไปรู้จักกับผู้หญิงเวเนซุเอลาคนหนึ่งนี่แหละที่เธอมีชื่อว่าโมนิก้าสเปียมูสครับตัวโมนิก้าเกิดวันที่หนึ่งตุลาคมปีหนึ่งเก้าแปดสี่เกิดปีเดียวกับพี่แฮมเลยครับที่เมืองมาราไคโบรัฐซูเลียประเทศเวเนซุเอลาโดยเธอเนี่ยเป็นลูกสาวของคุณพ่อที่ชื่อว่าราฟาเอลสเปียตูดาเลสครับส่วนคุณแม่เนี่ยมีชื่อว่าอิงเงบอกมูดโกเตราครับนอกจากนี้โมนิก้าคนนี้เธอยังมีพี่สาวคนหนึ่งแล้วก็มีพี่น้องชายอีกสามคนเลยนะครับก็เรียกว่าเป็นครอบครัวที่ใหญ่เลยทีเดียว ตัวโมนิก้าเองเนี่ยอย่างที่บอกนะว่าปลายทางเธอเป็นนางงามใช่ไหมครับดังนั้นแล้วเนี่ยตั้งแต่เด็กเลยเธอเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีมากๆใบหน้านี่คมคายดูมีแบบเสน่ห์ครับมีคาริสมาไปไหนเนี่ยใครก็รู้สึกสะดุดตาและหลายคนเนี่ยก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าตัวโมนิก้าเนี่ยไม่ได้งดงามแค่ภายนอกเท่านั้นแต่โมนิก้ายังเปี่ยมไปด้วยความสามารถความมุ่งมั่นและก็จิตใจที่ดีงาม ในช่วงปี สองพัน ครับ ช่วงนั้นเนี่ยโมนิก้ากำลังเรียนอยู่ระดับมัธยมปลายแล้ว มันก็เป็นช่วงจังหวะพอดีที่พ่อแม่ของเธอเนี่ยเกษียณอายุครับ ตอนนั้นครอบครัวก็เลยตัดสินใจครั้งสำคัญเลย เป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ ก็คือการย้ายรกรากครับ ไปเริ่มต้นใหม่ที่เมืองออร์แลนโด รัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกาแทน แล้วพอไปถึงที่นั่นเนี่ยโมนิก้าเธอก็รู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยอยากจะทำอะไร เธอเลยไปเลือกศึกษาต่อในสาขาการละครหรือว่า theater ครับ ที่ University of Central Florida การเรียนในต่างแดนเนี่ยมันไม่ได้สร้างปัญหาให้กับโมนิก้าเลยแม้แต่น้อย กลับกันโมนิก้ายังคงเป็นที่รักของผู้คนรอบข้างเธอครับ อาจจะด้วยหน้าตาที่ดีด้วย บวกกับนิสัยที่อ่อนโยน เธอเป็นคนมองโลกในแง่ดีครับ แล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยม ทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นเหมือนดาวคณะ เป็น popular ครับ ท่ามกลางผู้คนได้อย่างไม่ยากเย็น นอกจากนี้ตัวโมนิก้าเธอเก่งด้วยนะครับ อย่างที่พี่แฮมบอกไปว่าเธอเก่งมากๆ เธอมีความสามารถพิเศษในการสื่อสารได้ถึง สาม ภาษาเลย นั่นก็คือภาษาอังกฤษครับภาษาฝรั่งเศส แล้วก็ภาษาสเปน ซึ่งทักษะด้านภาษาอันโดดเด่นนี่แหละ มันจะกำลังเป็นประโยชน์อย่างมากในเส้นทางอาชีพของเธอในอนาคต จากที่พี่แฮมเล่าไป เราจะเห็นได้เลยใช่ไหม ว่าโมนิก้าเนี่ยเธอมีความงามที่โดดเด่น แล้วก็มีความสามารถที่หลากหลายจริงๆ นั่นทำให้โมนิก้าเธอตัดสินใจครับก้าวเข้าสู่เวทีการประกวดที่ยิ่งใหญ่ที่สุด โดยเธอเริ่มต้นจากประเทศบ้านเกิดตัวเองก่อน นั่นก็คือเวที Miss Venezuela ในปี สองพันสี่ นั่นเอง และด้วยความสง่างาม ความฉลาด ความมีเสน่ห์ที่แพรวพราว สุดท้ายเนี่ย เธอก็สามารถคว้าตำแหน่งชนะเลิศมาครองได้สำเร็จครับ ชัยชนะครั้งนี้ต้องบอกว่ามันเป็นเหมือนความฝันของเธอ แต่ว่ามันไม่ใช่ความฝันอันสูงสุด มันเป็นแค่ความฝันชั้นที่หนึ่ง เพื่อเป็นประตูครับ เปิดไปสู่โอกาสครั้งสำคัญนั่นก็คือการเป็นตัวแทนของประเทศเวเนซุเอลาไปประกวดเวทีระดับโลกใช่ไหมครับ นั่นก็คือ Miss Universe ในปีถัดมานั่นเอง คือหลายๆคนที่ติดตามวงการนางงามเนี่ยก็จะรู้ว่าพอชนะในประเทศของตัวเองแล้วเนี่ยก็จะไปประกวดในระดับนานาชาติใช่ไหมครับ ซึ่งในประเทศไทยก็จะมี Miss Thailand World ใช่ไหมไปประกวด Miss Universe แต่ว่าพี่แอมอาจจะไม่ได้แบบเชี่ยวชาญ <laughs> หรือว่าอยู่ในวงการนี้ พี่แอมก็จะจำไม่ได้ครับ คนเดียวที่พี่แอมจำได้ก็คือปุ๋ยพรทิพย์ครับ โอ้โห บอกอายุมากๆ น้องๆ หลายๆคนบอก โอ้โห พี่แฮม โชว์แก่เลย <laughs> ต้องบอกว่าโชว์แก่จริงๆครับ รู้จักพี่ปุ๋ยพรทิพย์นะครับ หลังจากนั้นก็อาจจะเคยได้ยินชื่อบ้าง แต่ว่าพี่แฮมกลัวผิดเวทีมากๆ ก็เลยขออนุญาตไม่พูดถึงละกัน กลับเข้าเรื่องของเราเหมือนเดิมครับ กลับเข้าสู่โมนิก้า โมนิก้าเนี่ยเธอก็ไปประกวด Miss Universe และรู้ไหมครับว่าในปีนั้นเนี่ยจัดที่ไหน จัดที่ประเทศไทยของเรานี่เองครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆยังจำกันได้ไหมช่วงปี สองพันห้า เนาะก็จัด Miss Universe ที่ประเทศไทย แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยโมนิก้าเธอไม่ได้เป็นแชมป์ครับ ไม่ได้เป็น Miss Universe แต่ตัวเธอเองก็ไม่ได้ทำให้ชาวเวเนซุเอลาผิดหวังเนาะเพราะว่าเธอเนี่ยสามารถที่จะทะลุเข้ารอบแบบลึกพอสมควร แล้วก็คว้าตำแหน่งรองอันดับสี่เลยนะครับของ Miss Universe ปี สองพันห้า มาครองได้อย่างน่าภูมิใจ สำหรับพี่แฮมแล้วเนี่ยถ้าเทียบกับคนทั้งโลกเนาะเราสวยเป็นรองอันดับสี่เนี่ยคือแบบโอ้โหฉันสวยมากแล้วคือสำหรับพี่แฮมนี่คือเพียงพอแล้วครับแค่นี้ก็สามารถบ่งบอกได้ว่าเธองดงามขนาดไหนและเธอมีความสามารถมากขนาดไหน ในความสำเร็จครั้งนี้ครับมันได้ส่งต่อให้โมนิก้าเนี่ยกลายเป็นที่รู้จักแล้วก็ได้รับความนิยมในแบบวงการแบบอย่างกว้างขวางในทันทีเธอได้รับข้อเสนอมากมายครับทั้งในวงการของนางแบบแล้วก็รวมไปถึงการเข้าไปสู่พวกวงการนักแสดงโทรทัศน์ด้วยซึ่งมันก็เป็นอาชีพที่หลายๆคนเนี่ยอยากจะเป็นโดยเฉพาะคนที่อยู่ในแถบละตินอเมริกาครับความใฝ่ฝันของหญิงสาวละตินอเมริกาหลายๆคนเนี่ยอยากจะเป็นนักแสดงครับอยากจะเห็นตัวเองเนี่ยอยู่ในทีวีอยู่ในโทรทัศน์ซึ่งโมนิก้าเนี่ยเธอทำได้สำเร็จ ตอนนั้นเนี่ยโมนิก้าเธอก็เลยอยู่ในสปอตไลท์ครับแล้วก็อยู่ท่ามกลางความสำเร็จมาตลอดชีวิตจนกระทั่งต่อมาในปี สองพันแปด ตอนนั้นโมนิก้าเธอได้พบรักกับนักธุรกิจหนุ่มชาวอังกฤษคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโทมัสเฮนรี่เบอร์รี่โดยทั้งคู่เนี่ยพอเจอกันแล้วก็ตกหลุมรักกันในทันทีครับก่อนที่ต่อมาเนี่ยทั้งคู่ก็จะตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกันไม่นานหลังจากนั้นโมนิก้าเนี่ยเธอเชื่อเหลือเกินว่าโทมัสเนี่ยคือรักแท้ของเธอชีวิตรักของทั้งคู่ก็เลยค่อยๆแบบก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาเรื่อยๆและไม่นานนักครอบครัวของทั้งคู่ก็ขยายใหญ่ขึ้นครับเมื่อโมนิก้าเนี่ยได้ให้กำเนิดลูกสาวตัวน้อยที่น่ารักมากๆออกมาคนหนึ่งน้องเนี่ยมีชื่อว่ามายาเบอร์รี่สเปียสครับทุกอย่างเนี่ยต้องบอกว่ามันเหมือนจะลงตัวแล้วก็สมบูรณ์แบบใช่ไหมครับเพื่อนๆจากหญิงสาวคนหนึ่งที่มาจากประเทศเวเนซุเอลาสุดท้ายเธอสามารถที่จะเป็นนางงามระดับประเทศแล้วก็ออกสู่เวทีโลกได้เธอได้มาพบรักกับชายหนุ่มที่เป็นนักธุรกิจที่มีฐานะที่มั่นคงก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะค่อยๆสร้างครอบครัวมีลูกสาวที่น่ารักด้วยกัน แต่สุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่าความรักที่มันเหมือนจะสมบูรณ์แบบแล้วก็ลงตัวเนี่ยมันไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดครับ ต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยรักกันมากนะเพื่อนๆเขาไม่ได้ทะเลาะกันเขาไม่ได้เกลียดชังกันแต่ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างครับซึ่งเหตุผลนี้ไม่ได้มีการเปิดเผยต่อสาธารณะนะแต่ว่าในที่สุดเนี่ยทั้งตัวโมนิก้าแล้วก็โทมัสเนี่ยเขาตัดสินใจ หย่าร้างกันในปี สองพันสิบสอง ครับ แต่แม้ว่าจะแยกทางกันไปแล้ว แต่ว่าทั้งคู่ยังคงรักษาความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันไว้ พวกเขานี่มุ่งมั่นที่จะเป็นทั้งคุณพ่อที่ดี คุณแม่ที่ดีให้กับน้องมายา โดยให้คำมั่นสัญญาว่าถึงแม้พวกเขาจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว แต่ลูกสาวคนนี้จะต้องได้รับความรักความเอาใจใส่จากทั้งคู่อย่างเต็มที่เหมือนเดิมครับ แต่ต้องบอกว่าแม้จะหย่ากันไปสองปีแล้วเนาะ เวลาผ่านไปสองปี แต่ความรักที่มีอยู่ในใจของทั้งคู่เนี่ย มันแทบไม่เคยจางหายไปจากทั้งสองคนเลยครับ มีข้อมูลที่ระบุว่าตัวโมนิก้าเองรวมไปถึงโทมัสเองเนี่ยลึกๆแล้วเนี่ยทั้งคู่อยากจะกลับมาคืนดีกันครับ อยากที่จะตัดสินใจกลับมายูเทิร์นแล้วก็เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยสุดท้ายเนี่ยเหตุการณ์นั้นก็ได้เกิดขึ้นจริงๆ คือพวกเขาเนี่ยหลังจากทบทวนแล้วเนาะ แยกกันอยู่มาสองปีเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยยังรักอยู่เลยอ่ะ ยังรักคนนี้ เขาก็เลยจัดเหมือนนัดหมายจัดทริปร่วมกันครับ เป็นช่วงวันหยุดพักผ่อนในปลายปี สองพันสิบสาม จนถึงต้นปี สองพันสิบสี่ เป็นทริปแบบยาวเลยเนาะ กินตั้งแต่สิ้นปี สองพันสิบสาม ยันฉลองปีใหม่ด้วยกัน แล้วก็อยู่จนถึงปี สองพันสิบสี่ เลย ทั้งหมดนี้เพื่อจุดประสงค์เดียวเลยครับ ก็คือการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ใหม่ และอาจจะเป็นโอกาสในการกลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งนั่นเอง ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีครับ จนกระทั่งในค่ำคืนของวันที่ หก มกราคมปี สองพันสิบสี่ตอนนั้นเนี่ยโมนิก้ากับโทมัสได้พาลูกสาวเพียงคนเดียวของเขาก็คือน้องมายา ตอนนั้นน้องมายาห้าขวบแล้วนะครับ ทั้งคู่เนี่ยก็พาลูกสาวคนนี้ไปพักผ่อนที่บริเวณที่ราบสูง แล้วก็ชายหาดอันสวยงามของเวเนซุเอลา พวกเขาเนี่ยขับรถไปครับ ขับรถแล้วก็ไปพักผ่อนมีความสุขมากๆ จนกระทั่งขากลับเนี่ยทั้งคู่ก็ขับรถกลับใช่ไหม แต่บังเอิญว่าเส้นทางที่กลับเนี่ยมันเป็นเส้นทางหลวงก็จริงครับ แต่ว่าเป็นเส้นทางหลวงที่ค่อนข้างเปลี่ยวแล้วก็ห่างไกลผู้คน แต่แล้วเนี่ยดูเหมือนโชคชะตาจะเล่นตลกกับทั้งคู่ เพราะว่าจู่ๆเนี่ยรถที่ขับมาดีๆ อยู่ๆยางครับ มันเกิดขัดข้องขึ้นมาอย่างกระทันหัน ทำให้โทมัสเนี่ยจำใจจะต้องจอดรถที่ไหลทาง แล้วก็ทำการตรวจสอบแล้วก็หาทางแก้ไข แต่ว่าเหมือนจะโชคดีครับ คือในไม่ช้าเนี่ยมีรถคันหนึ่งเป็นรถแบบลากจูงด้วยนะ พร้อมกับคนขับเนี่ยปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับเขาเนี่ยเสนอตัวที่จะช่วยเหลือโทมัส ในตอนนั้นโทมัสกับโมนิก้าก็คิดว่าโอ้โห โชคดีเหลือเกิน นี่มันนางฟ้านี่มันเทวดามาโปรดชัดๆ แต่ดูเหมือนโชคดีของพวกเขาเนี่ยมันจะหมดลงอย่างรวดเร็วครับ แล้วก็กลับกลายเป็นโชคร้ายที่ไม่ได้มีใครเตรียมใจไว้ เพราะในขณะที่รถของโทมัสกำลังถูกเตรียมลากจูงอยู่นั้น จู่ๆเนี่ยได้มีกลุ่มโจรติดอาวุธกลุ่มหนึ่งครับ บุกเข้ามาจู่โจมจากป่าข้างทาง โดยที่ไม่มีใครคาดคิด ตอนนั้นคนขับรถลากเนาะแล้วก็พรรคพวกของเขาเนี่ยเห็นว่าเฮ้ยมีโจรเข้ามาเนี่ยเขาก็เห็นท่าทีไม่ดี ก็เลยรีบวิ่งหนีเอาตัวรอดไปก่อนเลยครับ ตอนนั้นก็ทิ้งให้โมนิก้า โทมัส แล้วก็น้องมายาเนี่ยต้องเผชิญกับเหล่าโจรท่ามกลางความมืด ตอนนั้นต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยตื่นตระหนกแบบสุดๆเลยโมนิก้ากับโทมัสก็พยายามที่จะปกป้องลูกสาวด้วยสัญชาตญาณของความเป็นพ่อเป็นแม่ใช่ไหมครับพวกเขาเนี่ยรีบที่จะล็อกประตูรถแล้วก็ขังตัวเองกับมายาเนี่ยเอาไว้ในรถไว้ก่อนคืออย่างน้อยๆอยู่ในรถก็ยังปลอดภัยแต่ต้องบอกว่ากลุ่มโจรกลุ่มนี้มันโหดมากๆครับมันไร้ซึ่งความปราณีสิ่งที่พวกมันทำก็คือการ กระหน่ำยิงครับยิงรัวเข้าไปในรถของทั้งคู่อย่างบ้าคลั่งยิงแบบไม่ยั้งเลยนะครับยิงยาวนานต่อเนื่อง สักพักเนี่ยเสียงปืนก็เลยสงบลง พร้อมกับ การจากไปอย่างไม่มีวันกลับของโมนิก้าและก็โทมัสครับ กลุ่มโจรเนี่ยหลังจากยิงจนพอใจแล้วมันก็เห็นว่าโมนิก้ากับโทมัสเสียชีวิตไปแล้วพวกมันก็ปล้นเอาทรัพย์สินมีค่าไปหลายรายการครับไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเงินกล้องถ่ายรูปรวมไปถึงสมาร์ทโฟนจากนั้นพวกมันก็จากไป ทิ้งไว้เพียงร่างอันไร้วิญญาณของอดีตนางงามครับแล้วก็สามีของเธอ ในขณะที่น้องมายาลูกสาวตัวน้อยเนี่ย น้องโชคดีครับน้องสามารถรอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์ จากการสืบสวนเนี่ยพบว่าแรงจูงใจในการสังหารโมนิก้าและก็โทมัสเนี่ยน่าจะเกิดจากการปล้นทรัพย์นะครับซึ่งมันก็ชัดเจนมากๆและการที่น้องมายารอดชีวิตมาได้นั้น น่าเศร้ามากๆครับตำรวจมาเจอว่าที่น้องรอดมาได้เนี่ยเกิดจากการที่โมนิก้าผู้เป็นแม่ใช้ร่างของตัวเองในการกำบังลูกเอาไว้ครับโมนิก้านี่กอดลูกเอาไว้แน่นเลยให้ลูกเนี่ยอยู่ข้างล่างทำให้กระสุนปืนนะครับมันฝังเข้าไปอยู่ในตัวโมนิก้าเยอะมากๆแต่ว่าไม่โดนน้องมายาเลยแม้แต่นัดเดียวครับ ซึ่งมันดูเป็นเหมือนของขวัญชิ้นสุดท้ายที่เกิดจากความรักอันยิ่งใหญ่ของผู้เป็นแม่ ในเวลาต่อมาครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มายังที่เกิดเหตุซึ่งคนที่โทรแจ้งความเนี่ยก็คือคนขับรถลากครับคนที่เคยมาช่วยเหลือนั่นแหละตอนที่เขาหนีไปเขาก็โทรไปแจ้งตำรวจและตำรวจก็มายังรถของโมนิก้าแล้วก็โทมัส ตอนนั้นเนี่ยตำรวจก็รู้สึกแบบสลดใจมากๆครับกับภาพที่เห็นเนาะมันเป็นโศกนาฏกรรมที่แบบดูน่าเศร้ามากๆและต้องบอกว่าด้วยความที่โมนิก้าเนี่ยเธอเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากๆในเวเนซุเอลาทำให้ข่าวการเสียชีวิตของเธอกับโทมัสเนี่ยมันสร้างความตกตะลึงแล้วก็ความโศกเศร้าให้กับผู้คนในประเทศเวเนซุเอลาเป็นอย่างมาก ชาวเวเนซุเอลาในตอนนั้นครับต่างได้มาไว้อาลัยแล้วก็เรียกร้องอย่างหนักเนาะให้มีการจับกุมแล้วก็ลงโทษผู้กระทำความผิดให้เร็วที่สุด คดีนี้ต้องบอกว่าได้รับความสนใจไปถึงประธานาธิบดีเลยครับซึ่งตอนนั้นเป็นคุณนิโคลัสมาดูโรครับซึ่งเป็นประธานาธิบดีของเวเนซุเอลาท่านได้มาลงการสั่งการเองเลยให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเร่งจับกุมผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ให้ได้อย่างเร่งด่วน และด้วยความที่ทุกคนเนี่ยโฟกัสครับทุกคนให้ความสนใจบวกกับความมุ่งมั่นแล้วก็ประสิทธิภาพการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยสุดท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมผู้ต้องสงสัยได้ถึงเจ็ดรายนะครับในเวลาอันรวดเร็วซึ่งเจ็ดคนนี้ได้แก่โฮเซ่เฟเรรา เอเรราครับอายุแค่สิบแปดปีนะนี่คนที่หนึ่งคนที่สองเนี่ยชื่อเชอองคาร์ลอสโครินาคนนี้สิบเก้าเองครับก็แก่กว่าคนแรกแค่ปีเดียวคนต่อมาชื่อว่าเนลเฟนคิมิเลสอาบาเลสคนนี้อายุยี่สิบเอ็ดปีครับคนต่อมาชื่อว่าอาเลฮันโดมอโดนาโดเปเรสคนนี้ยี่สิบเอ็ดปีเหมือนกันต่อมาชื่อว่าแฟรงคินคอเรโดอาบาเลสอายุยี่สิบแปดปีต่อมาชื่อว่าเรโอนามากาโนรูโกอายุสามสิบสองปีและคนสุดท้ายครับชื่อว่าเอวาอาเมสเมฮาสอายุสามสิบเก้าปีครับจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยยังเป็นวัยรุ่นทั้งนั้นเลยเนาะอายุสิบแปด สิบเก้าแล้วก็ยี่สิบต้นๆจะมีอายุสามสิบก็แค่สองคนเท่านั้นเองครับ ไม่เพียงเท่านั้นตำรวจยังสามารถเจอหลักฐานสำคัญนั่นก็คือทรัพย์สินส่วนตัวบางส่วนนะครับที่ถูกปล้นไปจากโมนิก้าแล้วก็โทมัสเนี่ยก็เจอกับกลุ่มแก๊งนี้ด้วยเช่นเดียวกัน สุดท้ายเนี่ยทั้งเจ็ดคนก็ถูกนำตัวไปเข้ากระบวนการยุติธรรมอย่างรวดเร็วโดยผู้ต้องสงสัยทั้งหมดครับยกเว้นคนเดียวก็คือนายเอวาอามาสเมฮาสที่เหลืออีกหกคนเนี่ยโดนโทษเดียวกันหมดก็คือการถูกตัดสินจำคุกระหว่าง ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด ปีครับในข้อหาฆาตกรรมโมนิก้าแล้วก็โทมัส ซึ่งตรงนี้พี่แอมไม่แน่ใจครับแล้วก็ไม่มีความรู้ทางด้านกฎหมายเลยเนาะแต่ว่าสุดท้ายศาลตัดสินออกมาเนี่ยสังหารคนไปสองคนแต่ว่าโทษก็คือถูกจำคุกแค่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ปีเท่านั้นเองอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมโทษเขาถึงค่อนข้างน้อยนะครับส่วนนายเอวาคนที่แก่ที่สุดเนี่ยถูกตัดสินจำคุกเพียงแค่สิบปีเท่านั้นเองครับเพราะว่าสุดท้ายหลังจากที่มีการสืบสวนสอบสวนแล้วเนี่ยพบว่าเขาเนี่ยถูกตั้งข้อหาแค่เพียงให้ความช่วยเหลือผู้ต้องสงสัยในการซ่อนเร้นแล้วก็เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดเท่านั้นเองพูดง่ายๆก็คือไม่ได้เป็นคนที่ไปก่อเหตุครับแต่ว่าเป็นคนที่คอยแบบปิดบังข้อมูลคอยช่วยเหลือแล้วก็เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดเท่านั้นก็เลยโดนไปสิบปี แม้ว่าคดีนี้จะจบลงครับแต่ต้องบอกว่า มันน่าเศร้ามากๆเลยเนาะที่เหตุการณ์อันเลวร้ายเนี่ยมันได้สร้างบาดแผลไว้กับใจของน้องมายาคือพอเวลาเกิดคดีแบบนี้พี่แอมจะนึกถึงคนที่รอดเสมอยิ่งคราวนี้เป็นน้องอายุแค่ห้าขวบมันมีรายงานครับใครบอกว่าเด็กห้าขวบไม่รู้เรื่องน้องรู้เรื่องครับน้องรู้เรื่องเป็นอย่างดีและน้องได้รับความกระทบกระเทือนทางจิตใจอย่างรุนแรงด้วยจนต้องไปเข้ารับการบำบัดทางจิตเลยทีเดียว โดยปัจจุบันนี้น้องมายายังอยู่ภายใต้การดูแลของคุณปู่แล้วก็คุณย่าของเธอนะครับ คดีนี้ดูเหมือนจะปิดตัวลงทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นความน่าเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้นแต่โศกนาฏกรรมครั้งนี้ครับเพื่อนๆมันเป็นเรื่องราวที่ยังคงเป็นเครื่องที่แบบย้ำเตือนแล้วก็เตือนใจของเราเสมอเนาะว่า ทุกๆ ครั้งที่เราตื่นมาหายใจอ่ะ เรายังมีคุณค่าครับ นั่นคือคุณค่าในการใช้ชีวิตอยู่ อย่างคดีในวันนี้เราจะเห็นเลยนะว่า ดูแล้วชีวิตของโมนิก้ากับโทมัสเองเนี่ยแทบจะไม่มีความเสี่ยงอะไรเลยครับ ทั้งคู่ดูแบบค่อนข้างที่จะรักกันเนาะมีครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงเงินทองมีครอบครัวที่ดี แต่ชีวิตมันกลับเป็นอะไรที่เปราะบางง่ายๆเลย ไม่ว่าคนนั้นจะประสบความสำเร็จแค่ไหน มีชื่อเสียงมากแค่ไหน มีชีวิตที่สมบูรณ์มากแค่ไหน สุดท้ายแล้วเนี่ยความเปราะบางของชีวิตก็อาจจะนำภัยอันตรายที่มันคาดไม่ถึงเนี่ยเข้ามาพรากเราได้ทุกเหตุการณ์ นอกจากนี้ครับยังเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มันสะท้อนไปถึงปัญหาด้านความปลอดภัยแล้วก็อาชญากรรมด้วยนะครับ คือแม้ว่ามันจะเกิดขึ้นที่ประเทศเวเนซุเอลาเนี่ย แต่เราสะท้อนกลับมาในประเทศของเรา ไม่ต้องไปไกลครับ แบบเมืองหลวงเนี่ยกรุงเทพมหานคร พี่แอมเพิ่งไปอ่านบทความมา จะเห็นว่านักท่องเที่ยวเนี่ยลดลงเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวประเทศจีนใช่ไหมครับ ตอนนี้เนี่ยก็มีข้อมูลออกมาว่าการที่คนจีนเนี่ยไม่มาเที่ยวประเทศของเราเนี่ยเพราะเขากังวลเรื่องของความปลอดภัยครับ เราคิดดูดิ คนข้างนอกเนี่ยเขามองว่าบ้านเมืองเราไม่ปลอดภัย แต่เราเนี่ยผู้ซึ่งอยู่ในประเทศนี้ใช้ชีวิตอยู่ในนี้ครับ ยังคงต้องเดินไปเรียนหนังสือเดินไปทำงานขับรถไปทำงาน เราจะเอาความปลอดภัยจากไหน ดังนั้นแล้วครับ อันนี้ก็ต้องสะท้อนไปถึงภาครัฐเหมือนกันเนาะ ไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจคนที่ต้องรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนเหมือนกัน สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวเราเองเราระวังตัวให้ดีที่สุดครับ แต่ว่าองค์ประกอบรอบข้างเนี่ยก็ต้องเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน ที่ช่วยยกระดับความปลอดภัยของผู้คนที่อยู่ในเมืองนะครับ ซึ่งพี่แอมก็เชื่อว่าในหลากหลายประเทศเนี่ยก็คงจะมีทั้งคนดีคนไม่ดีเนาะแต่ว่าการ take action หรือว่าการทำงานของภาครัฐเนี่ยย่อมแตกต่างกันไปครับ พี่แอมก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงที่ส่งไปถึงภาครัฐของประเทศไทยให้ช่วยหน่อยครับ ช่วยดูแลประชาชนเราหน่อยเนาะอย่าเพิ่งเห็นแก่แบบญาติโกโหติกาของตัวเองครับ อย่าเพิ่งเห็นแค่พวกพ้องของตัวเอง ประชาชนคือบุคคลที่สำคัญที่สุด และคือกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศครับ ดังนั้นพวกท่านทั้งหลายช่วยนิดนึงนะครับ ช่วยให้ความสำคัญกับพวกเราด้วย พี่แอมก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าในคดีนี้จะให้แง่คิดแล้วก็ให้อะไรหลายๆอย่าง น้องๆ อย่างที่พี่แอมบอกไปเนาะไม่ว่าเราจะไปไหนครับ อย่าประมาทเลย บางคนเนี่ยรู้สึกว่าอุ้ยพี่แอมไม่เป็นไรหรอกหนูก็ไปมองเงี้ยเดินทุกวันเนี่ยไปมหาลัยไปเรียนเนี่ยก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรก็ดีแล้วครับ แต่ว่าเราก็ต้องรู้จักระมัดระวังให้ดีกว่าเดิม อะไรที่เรารู้สึกว่าเป็นความเสี่ยงลดได้ลดครับ อะไรที่เราสามารถชวนเพื่อนไปได้ สามารถที่จะมีวิธีการอื่นในการที่จะหลีกเลี่ยงความเสี่ยงทำนะครับ ลงทุนนิดนึงครับ เพราะสุดท้ายแล้วบางเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยมันย้อนกลับไปไม่ได้จริงๆ พี่แอมรักแล้วก็เป็นห่วงนะ ก็เลยมาเตือนไม่ได้แบบอืถือดีมาสั่งสอนอะไรใครนะครับ แต่ว่ามาพูดในมุมมองของพี่ชายคนหนึ่งแล้วกัน ที่อยากให้ทุกๆคนเนี่ยมีชีวิตที่ดี มีความสุข แล้วก็เติบโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพนะครับ สุดท้ายเนี่ยเพื่อนๆรู้สึกว่าคดีนี้มีประโยชน์ครับแล้วก็อยากจะแชร์ไปให้ทุกๆคนเนี่ยอย่าลืมกดแชร์เลยครับปุ่มแชร์อยู่ตรงเนี้ยง่ายมากเลยกดปุ่มปุ๊บไปเลยทันทีครับส่วนใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเอออยากจะให้กำลังใจพี่แฮมก็กดไลค์แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ได้นิดนึงครับโอ้โหบางคนฟังกันมาอย่างยาวนานปุ่ม subscribe เนี่ยยังว่างอยู่เนาะใครกดแล้วไม่ต้องครับใครกดแล้วไม่ต้องกดซ้ำครับมันจะเป็นการ unsubscribe ออก subscribe กันนิดนึงสำหรับใครที่ยังไม่ได้ subscribe นะครับตอนนี้พี่แฮมใกล้จะแสน subscribe แล้วพี่แฮมลืมสนใจมันมานานพอกลับมาดูเฮ้ย แปดหมื่นห้าพัน แล้วเนี่ยเรากำลังเดินทางไปสู่ หนึ่งแสน ซับแล้วครับคนอื่นจะไปแสนไปล้านเนี่ยพี่แฮมไม่เป็นไรช่องเล็กๆของพี่แฮมอย่างที่พี่แฮมขอบคุณไปตอนต้นเนาะเราไปกันแบบแนบแน่นครับเราไปกันแบบพี่น้องแบบเพื่อนสนิทนี่แหละแต่เราไปกันอย่างมั่นคงแต่ใครที่ฟังแล้วยังไม่ได้ subscribe ช่วยกันกดสักนิดหนึ่งนะครับส่วนใครที่อยากเติมกำลังใจเป็นพิเศษก็กดปุ่ม Super Thanks ให้พี่แฮมได้รูปหัวใจนะครับพี่แฮมก็จะขอบพระคุณมากๆเลยแต่ใครที่ไม่สะดวกด้านการเงินไม่เป็นไรเลยครับฟังฟรีๆแบบนี้นี่แหละมาฟังมาเจอกับพี่แฮมอย่างนี้ทุกๆครั้งแค่นี้พี่แฮมก็ดีใจแล้วอย่าปล่อยให้ช่องของพี่แฮมเหงานะครับสุดท้ายดูแลตัวเองดีๆแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าเดี๋ยวครั้งหน้าเอาของมาป้ายยาใหม่นะครั้งนี้ยังไม่เจออะไรที่ถูกใจครับแล้วครั้งหน้ากลับมาเจอกันใหม่พร้อมกับของป้ายยาชิ้นใหม่สำหรับวันนี้พี่แฮมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ